ทุกคนนี่คือมายงชิดของ Sayrung ค่ะ ตัวที่ Sayrung บอกว่า Sayrung เสียใจเสียใจค่ะนกขโมยกิน Sayrung อาจจะชิมต่อส่วนหัวส่วนที่เหลือจากที่นกกิน เพื่อที่จะดูว่า นกเนี่ยมันกินระยะไหน นะมันอร่อยไหมระยะที่นกกินโอเคปะ แล้วมายงชิดของ Sayrung มันอร่อยไหมเรามาคุยกันนะอันนี้คือรุ่นที่แก่ล็อตถัดมาเป็นจริงๆมันคือมายงชิดรุ่น2แต่ว่ามันโตมาที่หลัง โอเคไหมมากินกัน ทุกคนดูหัวนะ หัวเขียวเนี่ยมันยังเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวเยอะมากเลย เปรี้ยวเยอะมากเลย Sayrung มองว่าถ้าสมมุติว่า Sayrung ให้เขา อาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บน่าจะพอดีไอ้นกแม่งก็รีบกินอ่ะมันยังเปรี้ยวอยู่อ่ะ Sayrung อ่ะชอบกินหวานนำเปรี้ยวตามอันนี้มันเปรี้ยวนำหวานตามค่ะคุณ เปรี้ยว อันนี้มันเปรี้ยวนำหวานตามอ่ะนกมันรีบกินอ่ะ รสชาติก็ดูเหมือนก็คล้ายๆเขาเพิ่มนะ ก็ดูกลมกลืนกันนะ ใครลุงรู้แล้วค่ะ มายงชิดอ่ะดูแล้วมันก็อาจจะไม่แตกต่างในเรื่องรสชาติเพียงแต่ว่าเราต้องเก็บให้เป็น ถ้าเก็บเป็นหรือว่ากินเป็นเนี่ยมันจะอร่อย ยกตัวอย่างเช่นถ้า Sayrung เก็บมาระยะเนี้ย Sayrung ต้องอย่าเพิ่งกินอ่ะ Sayrung อาจจะต้องทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก1 อาทิตย์ ถ้าเราทิ้งข้างนอกมันจะเหี่ยว เราอาจจะต้องทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก1 อาทิตย์อ่ะแล้วเราค่อยกิน น่าจะโอเคกว่า น่าจะใช้ได้กว่า ถ้าเราซื้อไปกินตอนนี้มันก็เปรี้ยว มันเปรี้ยวนำ เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว ไอหัวเขียวเนี่ย ถ้าจะให้วิเคราะห์นะ Sayrung ว่าอันนี้คือ 90แล้วก็90หวานเปรี้ยวเปรี้ยวอีก10จริงๆแล้วแสดงว่าระยะที่ Sayrung ชอบแล้ว Sayrung คิดว่ามันใช่เลยเนี่ย คือระยะ95หวาน95เปรี้ยว5ทีนี้ Sayrung ต้องพิจารณาแล้ววันนี้ที่สวน Sayrung เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย Sayrung ต้องยังไม่เก็บ Sayrung จะมาเก็บอาทิตย์หน้าดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่า Sayrung เก็บไปนะ Sayrung ต้องไปแช่ตู้เย็นอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วดีไม่ดีรสชาติไม่อร่อยเหมือนอยู่ในต้นด้วย โอเคปะยังไงอาทิตย์หน้า Sayrung ก็จะมาค่ะ อาทิตย์หน้าเดือนมีนาต้นเดือน Sayrung จะมา ถ้าใครจะสั่งจองมะยงชิด Sayrung โทรหา Sayrung ได้เลยนะคะ 0660464198 ค่ะ โอเคนะ Sayrung คิดว่าระยะอาทิตย์หน้าน่าจะอร่อยมากกว่าระยะเนี้ย ระยะเนี้ยไอ้นกมันกินตูดตูดก็อาจจะหวานนะแต่ Sayrung กินส่วนหัว Sayrung ว่ามันยังเปรี้ยวอยู่ โอเคไหม Sayrung ไม่เอาระยะเนี้ย Sayrung ไม่เก็บระยะนี้แน่นอน Sayrung จะเก็บระยะที่ Sayrung คิดว่าอร่อย ส่งถึงมือลูกค้าแล้วเฮ้ยใช่รสชาตินี้ ลูกค้าซื้อปุ๊บกินได้เลย โอเคไหม Sayrung ชอบแบบนี้มากกว่า โอเคค่ะสวัสดีค่ะ